There's the boss.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Project Zomboid นะครับผม หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ เราจัดการโจรแล้วก็โดนซอมบี้ Screamer มันคำรามใส่แล้วทำให้ซอมบี้ทุกสารทิศเข้ามาโจมตีเรานะครับ และผมไม่สามารถที่จะใช้รถได้อุตส่าห์เจอรถแล้ว ก็เป็นเรื่องที่โคตรน่าเศร้าสำหรับผมมาก <laughs> อุตส่าห์ตั้งใจว่าเออใช้รถได้ปุ๊บจะได้กลับบ้านไปตั้งตัวนะ แม่งเอ้ย ต้องหาทางทำยังไงก็ได้ครับ ตอนนี้ต้องเข้าโรงเรียนให้ได้ เพื่อหาหนังสือครับนิตยสาร ในการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ หลักสูตรในการซ่อมรถ เออ แม่กว่าจะนึกออกพูดได้ มันยากเย็นซะเหลือเกิน ผมไม่มีช้อยอื่นนอกจากที่จะทำอย่างนั้นแหละ ต้องเข้าไปให้ได้ครับ นั่นคือสิ่งที่ผมจะต้องทำนะ แต่ตอนนี้ผมต้องกินก่อนนะ หิวละ ถ้าไม่กินเราจะไม่มีแรงไปสู้ซอมบี้ครับ แต่อาหารที่มีอยู่ก็ใช่ว่าจะ <laughs> เพียงพอต่อความหิวนะนะ ขึ้นมาสักนิดนึงก็ยังดี มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ เดินกินไปเลย พอบรรเทาได้อยู่อะผมว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ววะ ผมว่าผมควรเอาอาหารกระป๋องอะไปด้วยบ้าง ไปบ้างด้วย อืมแล้วจะพูดสับกันทำไมนะพะโท แล้วก็เมื่อกี้อาหารกระป๋อง ขอแค่สองพอ อาหารแห้งช่วยได้เยอะเลยครับ อืม อิ่ม อย่าให้ผมได้กลับไปตั้งหลักได้นะ สัญญาเลยเว้ย ไม่จะทำให้ตัวเองพร้อมมากกว่านี้ครับ เฮ้ย อ้าว ผมพลาดได้ยิ่งไร โอ้โห holster สีดำว่ะ ดูสิ Screamer อีกแล้วเหรอ ไม่ต้องกรีด เวรแล้ว กี่ตัววะเนี่ยทีนี้ ฮ่าฮ่า ดีที่มีรั้วใกล้ๆครับ มันเลยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ แต่ก็อย่าเสี่ยงนะ อย่าพลาด ห้ามพลาดเด็ดขาด ไม่มีซอมบี้มาอีกแล้ว อืม เอาเว้ย ถือซะว่า โชคดีที่มีรั้วแล้วกัน แค่หลังเรามันไม่มีอะไรก็ดีแล้ว โอ้โห เวทเลอร์แม่ง เอาเรื่องจัด มาดิ ท่าเยอะเหรอมึง ไอ้นี่มีปืนครับ มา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  อืม จบ <laughs> ขอแล้วกันนะปืนอะ ดิ มึงกรีดไปเลย จะได้เอาซอมบี้แถวโรงเรียนออกมาด้วย ไอ้พวกนั้นไม่ตามมาหมดเหรอ มันบอกไม่ใช่ไม่ตาม กูแค่เดินช้า ขอแค่ไม่ใช่ Screamer ก็พอ <laughs> ไอ้ช้าๆนี่น่ากลัวครับเพราะว่าเราจะตายใจ อันตรายมาก แต่ผมก็ต้อง save แรงนะ ข้ามมา กี่ตัววะนะ <laughs> ของก็ต้องเช็คนะ นาฬิกาทำงานแล้ว โอ้โห แม่งเอ้ย ดันถึกอีก ให้ตายเหอะ อะดรีนาลีนหลั่งบ่อยๆไม่ดีนะ เวลาเราตกใจนะ เพราะอะไรนะเหรอ <laughs> มันทำให้เราตื่นเต้นและตกแล้วเอ่อง่วงนอนไวไง ไม่รู้ละเราต้องสร้างความได้เปรียบให้ได้มากที่สุดครับ อย่าไปแฟร์กับพวกซอมบี้เด็ดขาด เพราะว่าพวกมันไม่เคยแฟร์กับเรา เสียวข้างหลังเข้ามากเลย ไม่โดน ไม่โดน เสียงแบบออกแรงแบบสุดๆอ่ะ แหมไอ้นี่มันขี้สงสัยไปเรื่อยนะมึง นี่ไงมานี่ดิ โอ้โหเหม็นจัดเลยอะ โอ้โหแกปเบอร์มาข้างหลัง คุณจัดการใครก่อนดีวะเนี่ย <laughs> เยอะไปก็ไม่ดีนะแกปก็แกปเบอร์เหอะ <laughs> กลับแต่ที่มีรั้วผมก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะ ปีนมาเลย ไม่ต้องใช้แรงอะไรมาก ใช้แค่ตีนก็เพียงพอ <laughs> อยากรู้ไปหมดไอ้นี่ มึงต้องปีนมาอยู่แล้ว <laughs> นั่นแน่ หลอกกูเหรอไม่ได้ผลหรอกเฮ้ย เอาว่ะ เรามาสุ่มกันว่าผมถูกลอตเตอรี่ไหมรวยไหมผมรวยไหม ว้า loser <laughs> ไอ้หน่อยแน่มึงใช้คำให้มันดีๆหน่อยก็ได้มันมาเรื่อยๆเว้ย ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นอีเวนท์ ที่ต้องจัดการซอมบี้แน่ๆเลย <laughs> ทำอะไรไม่ได้โทษอีเวนต์ไว้ก่อน ใช่ไหม ไม่เห็นว่ะ เพียบ แม่งเอ้ย ใช่ด้วย ไม่ตายด้วย ไอ้นี่แม่ง ถี่ก็เดินไวเหลือเกิน โถ่เว้ย แม่งเฮ้ย เกือบไปแล้วกู เดี๋ยวเข้า เออ ถึกไปไหนวะน่ะ แม่งมาทางโรงเรียนแล้วมั้งผมว่า สนุกสนานแหละทีนี้ ต้องเคลียร์ให้หมดครับ สวย มาแล้วจะวิ่ง อ๋อไม่ใช่เหรอ <laughs> แม่ตาฝาด ไม่จบไม่สิ้นว่ะ มาสิ ข้ามมา ข้ามมาสิ ไม่ได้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  โอ้โห โอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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  มันแปลกๆไหม ทำไมพวกมันถึงโถมกระหน่ำมาได้ขนาดนี้มันมี screamer อีกเหรอ ก็ไม่นะไม่มี choice อื่นครับ ต้องสู้ว่ะ จะถึกทำไมวะเออ เออ โห ไอ้พวกนี้แม่งเดินช้าซะด้วย อาวุธก็จะพังอยู่แล้ว นี่อะไรวะเนี่ยเอามาก่อนมีอาหารปะ <laughs> ไม่มี อาหารไม่ค่อยไม่ต้องการตอนนี้ต้องการน้ำเป็นไงบ้างวะ โอ้โห จริงจังมากตอนนี้คือซอมบี้ ทำการยึด จุด safe house จุดแรกเราได้แล้วครับถือว่าผมยังโชคดีนะ ยังเหลืออยู่อีกหนึ่งจุดครับที่ซอมบี้ยังมาไม่ถึง แต่ผมต้องเคลียร์ให้ได้ครับแม่งถ้าหมอบได้ผมก็คงหมอบไปแล้วเนี่ย เฮ้ย ให้ตายเหอะเอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับน้ำของผมอ้าว แย่แล้วเติมน้ำไม่ได้ฮ่าฮ่าบันเทิงล่ะฮ่าฮ่า เอาไงดีวะเนี่ยทีนี้และไอ้น้ำที่ผมมีเป็นลิตรๆเนี่ยแม่งอยู่ในบ้านหลังนั้นด้วย หายเหนื่อยก็ลุยต่อได้ครับ แต่หิวน้ำอ่ะ ฮ่าฮ่า อีกไม่กี่กลุ่มเว้ยโอ้โอ พวกมึงมาจากไหนกันอีกวะเนี่ย บ้านหลังที่สองเราต้องไม่แตก อันนี้มันคือ safe house สุดท้ายแล้วนะ โอ้โหไม่โดนว่ะ เฮ้ย มันคือจุดพักสุดท้ายของเราแล้ว มันจะต้องไม่แตก ถามจริง ไม่โดนได้ไงวะเมื่อกี้ อืมไง แม่ง กระสุนปืนเพียบเลยแต่ไม่กล้าใช้ ไอเนี่ยมันคือตัวเรียกพวกมาเลย แล้วแม่งชอบ ลีลาใส่ด้วยนะ เรียบร้อย safe house หลังที่สองห้ามแตกครับผมจะไม่ยอมเด็ดขาด ก็แค่เลี้ยงตัว มาตายแค่นั้นแหละนี่ไงไอ้นี่อ่ะ แม่งคือตัวที่สงสัยครับ มันคือตัวที่ตามล่าเราได้นะ เจอมันที่ไหนต้องฆ่าครับ แต่ผมจะไม่ใช้อะไรที่มันเปลืองแรงเด็ดขาด แย่ละ ผมง่วงละ แม่งเอ้ยไม่มีอะดรีนาลีนหลั่งด้วย ตอนนี้คือมันหลั่งไม่ได้ละมันก็คงเต็มสูบของมันแล้วล่ะอย่าบอกนะ เวลาอาวุธพังไม่รู้เรื่องอาวุธพังโดยไม่รู้เรื่องเลย แม่งไม่ใช่เรื่องดีละกระทืบเพชรตายแม่ง ใช้แรงเยอะจัดผมมีอะไรที่สามารถใช้สำรองได้บ้างปะวะ นี่เหรอ ไม่ดีละ แล้วซอมบี้พวกนี้โคตรถึกเลยครับ โอ้ หมดแล้วใช่ไหมแย่ละ เหมือนบอทหมดจะบั๊กนะครับ ไม่สามารถเติมน้ำได้ ไม่รู้เป็นที่หมอดหรือเป็นที่อะไรนะครับตอนนี้ คือสามารถใช้น้ำมาทำความสะอาดตัวเองได้ครับ แต่ผมไม่สามารถที่จะดื่มกินน้ำได้ ทำไมวะ โอเคเมื่อกี้เหมือนว่าน่าจะหมดบั๊กครับ เรากลับมาในลูปเดิมได้แล้วตรงเติมน้ำอะไรให้เรียบร้อยครับ เพราะว่าเราจะต้องสู้อีกยาวไกลนะอันนี้ ไม่ใช่ยาวไกลยาวนานเออ ฮ่าฮ่า แต่ตอนเนี้ย ผมควรที่จะต้องหาอาวุธแล้วล่ะ ด้านหลังขอให้ไม่มีซอมบี้นะ เพราะว่าอาวุธประชิดผมไม่เหลือเลยครับเก็บไว้ซะหมดเลยตรงนู้น ทำไมรู้สึกเหมือนว่าตอนนี้ผมกำลัง หมดหนทาง <laughs> ที่จะเอาตัวรอดเราเราลองค่อยๆหาไหม เผื่อมันอาจจะแบบ มีอะไรที่มันแบบ เป็นใจให้เราจริงๆอะ อย่างน้อยๆอะเฮ้ยนี่ไง ได้สโตนมาแล้วครับเราเสียเวลาตรงนี้มากเลยมีหนูด้วยมึงอย่าเดินมาทางนี้ได้ไหมงั้นผมถอยไปบ้านหลังนึงดีกว่า เพราะว่าบ้านหลังนั้นมันปลอดภัยครับ แล้วมันมีเตียงให้ผมนอนด้วยจะบอกมันปลอดภัยก็ ไม่เชิงอะนะ แม่งก็ไม่ได้ปลอดภัยอะไรขนาดนั้นหรอก มันแค่มีเตียงอะ มันมีแค่นั้นเลยจริงๆ โอเค ตอนนี้อาวุธที่ผมมีอ่ะแม่งมีแค่ไอ้ไม้โง่ๆนี่เลยครับ จริงๆนะ ซึ่ง damage มันก็ไม่ได้มากมายอะไรอ่ะแต่มันก็น่าจะพอทำให้ซอมบี้ตายอยู่หินเนี่ย มันก็พอเป็นอาวุธได้แต่ ผมไม่ได้อยากให้มันเป็นอาวุธไงคือ ไม่ว่าจะยังไงอะ ตอนเนี้ย ผมแม่งแทบทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยเพราะว่าสิ่งหลักๆที่ผมขาดคืออันนี้ เฮ้ยทำค้อนได้นี่อ้าวแล้วผมก็สามารถทำขวานได้ด้วยแต่มันต้องเป็นหินบิ่น หน้าขวาน โอ้เจ้าจอร์ดแล้วมันใช้เวลหกอย่างน้อยทำค้อนได้ก็ยังดีเหรอวะ เฮ้ยนี่ไงทำขวานขวานเล็กได้อยู่ โอเค เอาเป็นว่าผมนอนก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวเราไว้เจอตอนเช้า เราจะมาทำอาวุธกันครับตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งครับ ผมมีอาการหิวแบบมากถึงมากที่สุด ดื่มน้ำ ไม่พอต้องเติมน้ำด้วย เยี่ยมยอด ดีนะแถวนี้ยังพอมีน้ำเหลือๆให้ผมอยู่แต่บริเวณนี้ไม่น่าจะมีซอมบี้ครับ ผมหาพวกไม้ ที่มันพอจะ ทำให้ผมมีอาวุธใช้ สักหน่อยก็ยังดี เอาละได้มาแล้ว ทีนี้ ผมต้องการเศษผ้าครับซึ่งที่นี่มีให้ผมแน่นอนเรียบร้อย อย่างน้อยเราได้อาวุธมาแล้วครับ เป็นค้อนหิน ก็ยังดี อ่ะ ต่อมา ถ้าผมจะทำขวานใช่ไหม ขวานมือเดียวผมจะต้องหาหินที่มันสามารถทุบแตกได้อะเพราะว่าถ้าหินใหญ่เกินไปมันน่าจะทุบด้วยหินไอ้ค้อนนี้ไม่ค่อย work นะ อ่ะนี่ไง craft ไม่ได้ มันต้องใช้โต๊ะ craft อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันตีบวกนี่เอามา request การดูแลรักษาเลเวลหนึ่งอ๋อไม่ต้องใช้โต๊ะ craft ไอ้บ้าเอ้ย craft มัวซัวไม่ได้ด้วย กูก็อุตส่าห์ได้มันมา ไม่เฮ้ยล้อกันเล่นปะเนี่ยก็นั่นแหละครับ ค้อนหินแม่งก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี โคตรถึกโคตรของโคตรถึกแต่ต้องกู้รถคืนให้ได้นะไม่ได้เชิงรถหรอก ไอ้คำว่ากู้เนี่ยก็คือกู้ safe house ตัวเองให้ได้ครับ มี screamer ไหมโอ้โห ไม่มี บ้านแหกแล้วครับ <laughs> โถเว้ย วิทยาศาสตร์อาหาร โอ้โห อย่างน้อยมันพอใช้ได้ครับ biker เหรอ เฮ้ย มีอาวุธเหรอมึง มานี่เลยเฮ้ยผมว่าผมพกพวกคอส โอ้โห อ่ะไม่ต้องพูดละเพราะว่าผมลืมไปว่าผมลากลากเข้าไปหมดเลย แม่งลูกธนูนี่หว่า เออไม่โดนตายเดี๋ยววะ ตาย มาดิ พี่ไบเกอร์ครับ หมวกพี่ผมอยากได้มากเลยอะ โอ้โห พี่จะถึกไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย มาได้ไงวะ โอ้โห ล้อกันเล่นปะวันเนี่ย เอาวะ ถ้าสู้อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ผมทำอะไรไม่ได้แน่ๆครับ หลังรถยังโล่งอยู่ครับ จังหวะนี้ ไปหลังรถให้ได้ เราจะได้อาวุธใช้ครับคว้าอะไรได้คว้ามาก่อน แฉลง เยี่ยม มีอาวุธแล้วพวกมึง เจอกูโอ้โห แฉลงผมแม่งจะขิดอยู่ละมา เบสบอล แบบติดใบเลื่อยครับ ทีเดียวเท่านั้นแหละ อ๋อทีเดียวเท่านั้นแหละ เหวี่ยงทีลูกเปลี่ยน ไม่ใช่ลูกโลก <laughs> ก็มาดิวะ เก่ง เฮ้ยเกือบไปแล้ว เก่งเจ๋งเหรอมึง หืม แม่งเอ้ย สิบเอ็ดโมง ยังไปได้ไม่ถึงไหนเลย ลงลงโรงเรียนยังไม่ได้เข้าแล้วมั้งผมว่าเฮ้ยดีมีที่ให้พักอยู่พักเสร็จเรียบร้อย ลุยกันต่อครับ แต่ผมสงสัยแฮะ ถ้าผมทำอย่างนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น ดูแลอาวุธ เอ๊ะ อ้าว กลายเป็น material เฉย ช่างมันไม่เป็นไร เป็นอะไรก็ช่างไม่เป็นไร เพราะว่าตอนนี้ผมมีไม้เบสบอลอยู่ ที่แบบเต็มเปี่ยมครับ ความแข็งแรง อ๋อหันหลังให้อยู่ ทางการช่างมันครับน่าจะหลายตัวนะผมว่า ในป่ามีซอมบี้ทหารครับมาหนึ่งตัว ซอมบี้ทหารมันรีบเดินมาก โคตรแข็งแรง แต่ก็มาตาย <laughs> เรียบร้อย เฟดเลอร์ อ้าวก็มาดิ เว้ยเลยทำไมมันตีไม่โดนวะ โอ้โหเกือบไปแล้วเวลากูใจเย็นตอมใจเย็น ค่อยๆเคลียร์ได้มาขนาดนี้แล้ว จะมาถอดใจยอมแพ้ไม่ได้เว้ยเราจะให้อยู่ตรงนี้สักอีก เป็นสิบเดือนเราก็ต้องอยู่นะ มา มึงตัวเดียวเลยทำให้กูตีไม่โดนเขินชิบหาย ไม่พกอาหารกันบ้างเลยหรือยังไง มีข้อความที่เขียนไว้ด้วยเก็บไว้เอออยากได้รถแล้วโว้ยอุตส่าห์ใส่แบตใส่อะไรเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยต่อตรงไม่ได้ ต้องใช้จุดอ่อนเท่านั้นครับแต่ผมเห็นหลังบ้านนะเพียบเลยครับและอันนี้ก็เดินช้าซะเหลือเกิน ผมลองไป survey สักหน่อยก็ได้อาหารพอเหลืออยู่น้ำพอเหลืออยู่ยังพอไปได้ต่อครับ มีบูเต้ฮะนะเฮ้ย รถสตู้ครับ เวสเลอร์ ถ้างั้นผมลากบูเต้มาก่อนดีกว่ามั้ง ในป่าไม่น่ามีนะผมว่า ถ้าเอาบูเต้มาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถ้าบูเต้ไม่มากับเราก็ไม่เป็นไร ไปพวกนี้ก็ได้ เคลียร์ หึ แม่งเฮ้ยในป่าก็มี จุดอับสายตาเยอะเกินอันตรายครับออกเลย อ้าว ไม่โดนเออ แข็งทื่อไปแล้วหนึ่งตัวครับ เรียบร้อยเอาพอไปต่อได้อยู่นะ เหลือบูเต้ตัวเอ้ย อ้าวสิ่งที่อยากเจอในที่สุด ก็ตามหากันจนเจอ พัวครับเจอแล้ว โอเค อย่างน้อยบ้านใช้ไม่ได้มีพวกก็ยังดีนะ เฮ้ยบูเตะ สนใจกูหน่อย สวยแม่งวิ่งเร็วซะด้วย ฮ่าฮ่า อะไรวะ ไม่โดนได้ยังไง ไง เมื่อกี้วุดได้ไงวะ อืมเดินกินแม่งเลย แล้วโคตรเหม็นเลยครับแถวนี้ ลองอ่านดิ เอ๊ะ <laughs> ฐานเพื่อนของฉันคงล้างแล้วล้างก็ผีดิไอ้บ้า ฐานไม่น่าล้างนะน่าจะถูกยึดมากกว่าอ๋ออย่าบอกนะนี่คือหนึ่งในโจรที่พลาดปะเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดอะตรงนั้นอะมันโดนโจรยึดอยู่ครับดูดิ เนี่ยมันโดนโจรยึดอยู่ผมจำได้นี่ก็คือบ้านผม อันตรายมีคนกลุ่มผู้รอดชีวิตหนีออกมา เอ๊ะ ฐานของเพื่อนบ้าน คงล้างแล้ว ตรงนี้คืออะไร ฐานของเพื่อนบ้าน อันนี้ล็อกล็อกน่าไม่ใช่ละ นี่เลย เอ๊ะ หรือว่าเขาคือผู้ผู้รอดชีวิตที่ติดตามเรามาอยู่นะ แต่แค่เขาหาจังหวะหรือว่าหลงกับเรา แต่สุดท้ายแล้วเขาก็พลาดท่านะ ไม่รอดครับอย่างน้อยๆครับเราได้สิ่งที่เราต้องการแหละหนึ่งอย่าง พั่วนะคือถ้ายังไม่ได้เจอตะปูมันไม่เป็นไร มีพั่วก่อน ขอให้มีพั่วก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากันครับ หลักๆที่ต้องการคือพั่วฮันแน่ มึงนอนชิลเลยนะ เก็บก่อน <laughs> เดี๋ยวลืม ล็อก เป็นเจ้าของรถหรือเปล่า ไม่ใช่ ตีก็ได้ ซอมบี้ไม่ได้ยินเปิดท้ายรถดิ <laughs> ก็มีค่าเท่ากันเหรอวะ แต่เมื่อกี้เห็นมีตัววิ่งอยู่ แวบๆนี่ไง ไม่แวบอ่ะ <laughs> เฮ้ย มึงไม่ต้องไปรวมเพื่อน มึงไม่ต้องไปเรียกใครมาหากูเลยไอ้เวน บูเต้เหรอ ฮ่าฮ่าใจเย็นนะลูกพี่ลูกพี่ลัดป่ามาเลยนี่หว่า ลัดมาแล้วไงวะ ตอนนี้ปากดีได้ครับผมว่าโซนนี้ซอมบี้น่าจะน้อยแล้วล่ะ screamer กีตั้งสองสามสองตัวปะวะ หรือสามตัวนะ มาดิ มาดิมาดิ นี่ไง พี่ก็ถือเกินอย่างน้อยผมวิ่งไปทางรางรถเลย ลานรถ <laughs> ลังรถ ลังอะไร ว้าว โอเคไม่มีตัวกีก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผม อ่าฮะเปิดได้มีเชือกแกบเบอร์ โอ้โห โอเค กูลากพวกมึงมาก็ได้แม่งเอ้ย เผลอไม่ได้เลยว่ะ ไอ้พวกนี้แม่งตาโคตรดีครับแต่ผมก็ไม่ได้อยากจะเข้าไปโดยที่ไม่ได้เคลียร์ซอมบี้เลยนะเอ้ยกลายเป็นว่า ผมต้องเคลียร์ซอมบี้ครับ ไม่งั้นเข้าโรงเรียนไม่ได้อย่างน้อยๆครับผมไปหาความหวังในโรงเรียนดีกว่า ถ้าถ้านะ ถ้าผมไม่สามารถที่จะหา นิตยสารเกี่ยวกับรถได้เลยนะครับ อาจจะต้องกลับโดยการวิ่ง วิ่งกลับเอาเพราะว่า ถ้าฝืนต่อไปผมว่ามันคง คงไม่ค่อย work เท่าไหร่ อย่างน้อยกลับไปตั้งหลักให้กับตัวเองก่อนครับ เอาอาวุธเอาอะไรไปเก็บไว้ที่บ้านก่อนแต่จริงๆอ่ะในอีกใจหนึ่งของผมนะผมรู้สึกว่าไหนๆก็ออกมาแล้วอ่ะเราก็ไม่น่าที่ มันก็ไม่อยากจะกลับไปครับ คืออยากกลับไปในตอนที่แบบเรามัน มันฟูแล้วอ่ะเรามีรถแล้วอ่ะ คือการวิ่งไปวิ่งมามันไกลครับ ดีไม่ดีนะ ผมอาจจะอยู่ตรงนี้สัก โอ้สัก สักพักใหญ่ๆเลย เพื่อที่จะทำให้ตัวเองอ่ะกลับบ้านไปโดยที่มันไม่ได้รู้สึกแบบ บอแบะ โบเบ <laughs> จะอธิบายไงดี เอ่อ เอ่อ แบบไม่ เอาพูดง่ายก็คือเราไม่กลับไปแบบโดยมือเปล่าเออง่ายดี ขอกลับไปแบบโดยแบบเราไม่ใช่กลับไปแบบมือเปล่าโดยไม่มีอะไรเลยอะ อย่างน้อยๆนะ ให้ให้เราได้แบบ มี รถมีอะไรที่มันแบบกลับไปที่บ้านแล้วมันรู้สึกแบบ มาคุ้มอ่ะอันนี้คือผมไม่คุ้มเลยนะถ้าผมกลับไปตอนนี้ ไม่มีคำว่าคุ้มเลยนะครับ ก็โอเคครับเอาเป็นว่าฮะเดี๋ยวเราไว้เจอคลิปหน้าดีกว่าครับคลิปหน้าแน่นอนครับผมจะต้องเคลียร์ซอมบี้จนกว่าจะ จบ พูดว่าไงจนกว่าจะ เคลียร์หมดเราเข้าไปในโรงเรียนได้เนาะ ดีไม่ดีนะผมคิดว่าถ้าเกิดผมเคลียร์ได้ขนาดนี้แล้วอ่ะ <laughs> บางทีมันก็เป็นการเคลียร์ซอมบี้ในเมืองบางผมก็อาจจะขับเข้ามาหาของในเมืองได้อย่างสบายใจนะนะแต่มันก็เป็นแค่ความคิดที่แบบ อันตรายเกินไปอ่ะ โอเค เอาเป็นว่าครับ เราไว้เจอคลิปหน้าดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย โคตรเหนื่อยเลย